สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปกันหลายวันนะครับคลิปนี้ นะครับซ่อมบอร์ดจีนอีกแล้วนะครับ24 มอสเฟตยอดฮิตนะครับรุ่นมีหน้าจออีกแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง test load อยู่นะครับเหมือนเดิมนะครับ900 วัตต์นะครับโดยหม้อแปลง 3,000 วัตต์ นะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูตรง sine wave นะครับนี่ sine wave ที่ออกมานะครับนิ่งกิ๊กเลยสวยงามด้วยนะครับ230 โวลต์นะครับ50 เฮิรตซ์ ตรงเป๊ะ นะครับ ส่วนที่ไม่ตรงนี่ส่วนที่ไม่ตรงคือตรงนี้ หน้าจอโชว์ output ที่ 46 โวลต์ 45 โวลต์ โชว์กำลังวัตต์ที่ 1,000 วัตต์นะครับ ก็กำลังวัตต์ใกล้เคียงแต่ยังไงก็ถือว่าไม่ตรงส่วนไอ้แรงดันนี่ คนละเรื่องเลยนะครับ ก็เจอค่อนข้างที่จะ ก็เท่าที่เจอนี่ 2-3 เครื่องนะครับที่ว่าหน้าจอมีอาการรวนๆมีอาการเพี้ยนนะครับใช้งานได้ปกติแต่นะครับแรงดันโชว์ไม่ตรงกำลังวัตต์โชว์ไม่ตรงเอาเป็นว่านะครับ เอามาดู status ในการทำงานมันก็พอนะครับไม่ต้องไปดูค่าแรงดันอะไรมันเพราะมันไม่ค่อยจะตรงนะครับ ก็ไม่รู้นะครับผมยังหาปัญหาไม่เจอว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ 2-3 เครื่องแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงแรงดัน output เห็นไหมครับ โวลต์ output ก็ยังงงๆอยู่นะครับก็ไม่เข้าใจ นะครับเป็นแม้กระทั่งในจุดที่เป็นค่า setting เลยนะครับ ผม ก่อนหน้านี้ผมเซตไป 300นะครับมันโชว์แรงดัน output ประมาณ300กว่าโวลต์นะครับแต่โวลต์จริงออกมาที่210โวลต์นะครับผมก็ปรับขึ้นไปประมาณเกือบ350ถึงได้ output ที่230นะครับเพราะฉะนั้นจอมีอาการ ค่อนข้างที่จะแปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับยังไม่เจอ ยังไม่รู้สาเหตุนะครับตัวนี้ ใครที่เคยเจออาการนี้แล้วรู้วิธีแก้ก็นะครับก็ช่วยบอกหน่อยละกัน <laughs> ผมยังไม่เจอนะครับ เครื่องนี้นะครับนี่ test load อยู่อย่างที่บอกนะครับ แรงดันตรงนี้ไม่ต้องไปดูนะครับใช้มิเตอร์วัดเอาหรือไม่ก็นี่ครับ ผมใช้อ้างอิงจาก scope นะครับคงไม่มีอะไรแม่นกว่า scope แล้วแหละนะครับเพราะว่ามันวัดโวลต์ที่ออกมาจริงๆเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับตอนส่งมาผมไม่รู้นะครับว่าไปโดนอะไรมาสายขาดไป1เส้นนะครับโดนเหมือนรอยกรรไกรนะครับ ก็ทำการต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่า จบนะครับตัวนี้ลืมบอกอาการเสียเลยนะครับอาการเสียของเจ้าตัวนี้ก็คือ ไดระเบิดนะครับนี่ได IR นะครับ IR ไดระเบิดไปตัวหนึ่งนะครับเป็นรูเลยนะครับคลิประเบิดเป็นรูเลยนะครับแล้วก็ gate drive อีกคู่หนึ่งนะครับช็อตนะครับ แต่นะครับที่แปลกก็คือ MOSFET นะครับไม่ช็อตตัวนี้นะครับเฉพาะบอร์ดนี้ MOSFET ไม่ช็อตแต่ไดช็อตทำให้IR ไดระเบิดเป็นรูมาเลยนะครับแล้วก็มีระบบจ่ายไฟเสียนะครับ ก็อาการแปลกๆอยู่เครื่องนี้ ก็ไม่รู้นะครับไปทำอีท่าไหนยังไงให้มัน ช็อตลักษณะนี้ได้นะครับที่แปลกก็คือนะครับ MOSFET ดันไม่ช็อตนะครับแต่ไดพังนะก็มีให้เห็นนะครับอาการนี้นะครับ โอเคเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าอาการไม่หนักนะครับ MOSFET ไม่ช็อตค่าใช้จ่ายก็ ไม่เท่าไหร่นะครับผมโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ